นี่ครับพี่น้องดูบรรยากาศวันนี้ครับ บรรยากาศเลวร้ายมากเลย ทั้งหิมะทั้งลม เย็นเจี๊ยบครับตอนนี้ลบสิบห้าองศาแล้วครับ ลมอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ กลับบ้านนอนครับพี่น้อง เย็นเจี๊ยบไม่ไหว นี่ใครมาสู้กันใหม่ครับ มองไม่เห็นอะไรเลย มืดตึ๊บ โอ้ดูบรรยากาศครับ บรรยากาศโหดร้ายมากเลยวันนี้ เออทั้งลมทั้งฝนทั้งหิมะพี่น้องเอ้ยทั้งลมแรงหิมะ งานไม่ไหวแล้วครับกลับบ้านกันดีกว่า โอ้
อะไร ไม่ไหวแล้วพี่น้อง
บรรยากาศครับ โอ้จิรายุ เอ่อนี่ โอ้ยดูสวยงามมาก เอาคนโก้กลับแล้ว เฮ้ยนก